บุคคลที่จะสามารถบรรลุธรรมได้รวดเร็วประการที่สามคือ จะต้องมีความศรัทธาเชื่อมั่นในผู้นำที่คอยชี้ทางบอกทาง ศรัทธาต่อองค์พระพุทธเจ้าน้อย ศรัทธาต่อพระธรรมคำสอนในกึ่งพุทธกาล ศรัทธาต่อครูบาอาจารย์ในสายธรรม ศรัทธาต่อหลักสูตรค้นหาตัวตน และแนวทางการปฏิบัติของสายธรรม เมื่อท่านมีสิ่งเหล่านี้ตั้งมั่นในดวงจิตอย่างไม่เสื่อมคลายแล้ว ท่านก็ย่อมสามารถที่จะเข้าสู่กระแสธรรม เบ่งบานได้อย่างรวดเร็วในเวลาไม่นาน ต่อไปประการที่สี่จะต้องเป็นบุคคลผู้มีปัญญา เข้าใจในหนทางที่ตนดำเนินอยู่ คือรู้ในสิ่งที่ตนทำ และที่กำลังจะทำ รู้จุดบกพร่องของตนที่ควรจะแก้ไข รู้สิ่งที่ตนจะต้องต่อยอด เพื่อให้เข้าถึงความดียิ่งยิ่งขึ้นไป บุคคลเช่นนี้ล่ะ ที่จะเป็นบุคคลที่สามารถบรรลุธรรมได้โดยง่าย